สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงความเป็นมาของมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการกันก่อนเลยนะคะ พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 มาตรา 6 ในวงเล็บ 10 ให้มีการกำหนดมาตรฐานให้การรับรอง หรือเพิกถอนการรับรององค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการค่ะ โดยคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ได้กำหนดระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ว่าด้วยการกำหนดมาตรฐาน การรับรอง และเพิกถอนการรับรององค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ พุทธศักราช 2552 ซึ่งมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการ จะเป็นกลไกหนึ่งในการผลักดัน ส่งเสริม ให้องค์กรด้านคนพิการมีระบบโครงสร้างการบริหารจัดการ และการจัดบริการที่มีคุณภาพ ก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การให้บริการ สามารถพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็งอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ต่อไปเราจะมาพูดถึงคำนิยามที่ควรรู้เกี่ยวกับการรับรองมาตรฐานกันเลยนะครับ มาตรฐานหมายความว่า ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณภาพที่พึงประสงค์ และต้องการให้เกิดขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักในการส่งเสริม สนับสนุน รับรอง ติดตามประเมินผล และประกันคุณภาพขององค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ ให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นครับ การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หมายความว่าการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ การจัดสวัสดิการ การส่งเสริมและพิทักษ์สิทธิ มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ และเสมอภาคกับบุคคลทั่วไป การให้บริการแก่คนพิการ หมายความว่าการจัดบริการใดๆเพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ การรับรองมาตรฐาน หมายความว่าผลการดำเนินงานขององค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ ซึ่งได้รับเครื่องหมายการรับรองมาตรฐานจากคณะกรรมการตามระเบียบนี้ องค์กรด้านคนพิการ หมายความว่าองค์กรของคนพิการและองค์กรเพื่อคนพิการ องค์กรของคนพิการ หมายความว่าองค์กรที่มีคนพิการ หรือผู้ดูแลคนพิการเป็นสมาชิก และเป็นกรรมการบริหารองค์กรไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 ของกรรมการทั้งหมด ตลอดจนมีอำนาจตัดสินใจในการดำเนินงาน เพื่อคุ้มครองสิทธิของคนพิการด้วยครับ องค์กรเพื่อคนพิการ หมายความว่า องค์กรที่มีวัตถุประสงค์ หรือกิจการหลักเกี่ยวกับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และมิใช่หน่วยงานภาครัฐ องค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ หมายความว่าหน่วยงานของรัฐ องค์กรภาคเอกชน หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการตามที่คณะกรรมการกำหนด และหัวข้อสุดท้าย เครื่องหมาย หมายความว่า เครื่องหมายยืนยันระดับคุณภาพขององค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ ซึ่งได้รับการรับรองตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ และมีอายุ 3 ปี นับจากวันที่ได้รับเครื่องหมายรับรองครับ
สำหรับหัวข้อต่อไปคือการประเมินมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการนะคะ ภายใต้ระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ว่าด้วยการกำหนดมาตรฐาน การรับรอง และเพิกถอนการรับรององค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใด ที่ให้บริการแก่คนพิการ พุทธศักราช 2552 ได้กำหนดคณะอนุกรรมการจำนวน 2 คณะ ได้แก่ 1. คณะอนุกรรมการพัฒนามาตรฐานองค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ มีอำนาจหน้าที่กำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดมาตรฐาน แนวทางและเครื่องหมายในการให้การรับรอง หรือเพิกถอนการรับรององค์กร รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรต่างๆ ให้เข้ารับการรับรองมาตรฐานด้วยค่ะ 2. คณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ มีอำนาจหน้าที่กำหนดเครื่องมือ แบบเอกสาร ขั้นตอน และวิธีการ เกณฑ์การให้คะแนนในการยื่นคำขอรับรองมาตรฐานตามระเบียบนี้ ให้การรับรองหรือเพิกถอนการรับรองด้านคนพิการ และองค์กรอื่นที่ให้บริการแก่คนพิการ รวมทั้งติดตามประเมินผลการรับรองมาตรฐานองค์กร หัวข้อต่อมาค่ะ องค์ประกอบ ตัวชี้วัด รายละเอียด แนวทางการตรวจประเมิน และเกณฑ์การให้คะแนน ซึ่งมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ ต้องดำเนินงานส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการให้เป็นไปตามกฎหมาย โดยคำนึงถึงหลักธรรมาภิบาล ไม่มีลักษณะที่เป็นการเลือกปฏิบัติ และต้องมีการบริหารงาน การให้บริการ และคุณภาพการให้บริการดังต่อไปนี้ค่ะ หัวข้อแรกนะคะ องค์กรของคนพิการต้องมีการบริหารงาน การให้บริการและคุณภาพการให้บริการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การบริหารงานต้องมีคณะกรรมการบริหาร มีกฎระเบียบหรือข้อบังคับชัดเจน และสามารถบังคับใช้ และมีการบริหารจัดการ ซึ่งต้องมีการบริหารงบประมาณ ระบบการเงินการบัญชี การพัฒนาบุคลากร มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ และเปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วม มีการแจ้งข้อมูลข่าวสาร มีการร่วมงานกับเครือข่ายอื่นๆ มีการประชาสัมพันธ์ และมีความสามารถในการระดมทุนและทรัพยากรค่ะ 2. การให้บริการต้องมีการให้บริการแก่คนพิการ มีระบบการรับเข้า และการลงทะเบียน ผู้รับบริการ และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ และสิ่งอำนวยความสะดวก มีการติดตามและประเมินผล และมีบุคลากร หรืออาสาสมัคร หรือที่ปรึกษาในการให้บริการค่ะ 3. คุณภาพในการให้บริการ ต้องมีการให้บริการที่มีคุณภาพ โดยได้รับการยอมรับจากสมาชิก หรือเป็นประโยชน์ต่อสังคม มีผู้นำที่มีความสามารถในการนำองค์กร มีกิจกรรมเพื่อคุ้มครองสิทธิคนพิการ ไม่เก็บค่าบริการ หรือเก็บในอัตราที่สมเหตุสมผล มีระบบการประสานงาน และส่งต่อหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องค่ะ หัวข้อที่ 2 องค์กรเพื่อคนพิการ ต้องมีการบริหารงาน การให้บริการ และคุณภาพการให้บริการแก่คนพิการ เช่นเดียวกับองค์กรของคนพิการ แต่มีข้อแตกต่างกันดังนี้ 1. การบริหารงาน องค์กรเพื่อคนพิการจะไม่มีการรับสมัครสมาชิกใหม่ และเปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วม เหมือนกับองค์กรของคนพิการ แต่จะเปิดโอกาสให้ผู้รับบริการมีส่วนร่วมค่ะ 2. การให้บริการ องค์กรเพื่อคนพิการจะไม่มีอาสาสมัครหรือที่ปรึกษาในการให้บริการเหมือนกับองค์กรของคนพิการนะคะ 3. คุณภาพการให้บริการต้องได้รับการยอมรับจากผู้รับบริการ และผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้ประกอบวิชาชีพที่มีทักษะการบริการการคุ้มครองสิทธิผู้รับบริการ แต่องค์กรของคนพิการจะต้องได้รับการยอมรับจากสมาชิก และมีผู้นำที่มีความสามารถในการนำองค์กรค่ะ หัวข้อที่ 3 องค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ ต้องมีการบริหารงาน การให้บริการและคุณภาพการให้บริการดังต่อไปนี้ 1. การบริหารงานต้องมีการกำหนดโครงสร้างและการบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์แผนงานโครงการ บุคลากร หรืองบประมาณด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการไว้เป็นการเฉพาะ รวมทั้งมีข้อมูลสารสนเทศและการประชาสัมพันธ์ อาคารสถานที่ เครื่องมือ อุปกรณ์ หรือได้มีการจัดสภาพแวดล้อมที่คนพิการเข้าถึง และสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่ะ 2. การให้บริการ ต้องมีการกำหนดรูปแบบและวิธีการในการให้บริการแก่คนพิการ มีวิธีการให้บริการที่ชัดเจน มีการติดตามประเมินผลการให้บริการ รวมทั้งมีกิจกรรมด้านการส่งเสริม และสนับสนุนคนพิการ หรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 3. คุณภาพการให้บริการ ต้องมีการให้บริการที่มีคุณภาพ รวดเร็ว ต่อเนื่อง และทันสถานการณ์ ตอบสนองต่อความต้องการจำเป็นของคนพิการ และมีความพึงพอใจจากผู้รับบริการค่ะ โดยรายละเอียดแนวทางการตรวจประเมินองค์กรทั้ง 3 ประเภทนี้ประกอบด้วย 3 ด้านดังที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งเกณฑ์การตรวจประเมินมาตรฐานองค์กรแต่ละประเภท ประกอบไปด้วย องค์ประกอบ และตัวชี้วัดมาตรฐานองค์กรดังนี้ องค์กรของคนพิการ ประกอบด้วย 13 องค์ประกอบ 32 ตัวชี้วัด องค์กรเพื่อคนพิการ ประกอบด้วย 12 องค์ประกอบ 31 ตัวชี้วัด องค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ ประกอบด้วย 9 องค์ประกอบ 29 ตัวชี้วัด เกณฑ์การให้คะแนน องค์กรที่ได้รับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการ หรือองค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ ต้องผ่านเกณฑ์การประเมิน โดยได้คะแนนระดับคุณภาพดังนี้ค่ะ 1. คะแนนระดับคุณภาพแต่ละข้อต้องมากกว่า 0 2. ผลรวมคะแนนระดับคุณภาพแต่ละด้านคิดเป็นไม่น้อยกว่า60% 3. ผลรวมคะแนนระดับคุณภาพทั้ง 3 ด้านคิดเป็นไม่น้อยกว่า75%องค์กรด้านคนพิการที่จะได้รับรองมาตรฐาน องค์กรอื่นใดที่ให้บริการแก่คนพิการ จะต้องได้คะแนนผลการประเมินทั้ง 3 ด้านไม่น้อยกว่า75%โดยแบ่งเป็นระดับผ่านจะต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า75%ระดับดีต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า80%ระดับดีมากต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า85%ค่ะ
ต่อไปเราจะมาพูดถึงหัวข้อ ขั้นตอนการขอรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการกันนะครับ การเตรียมเอกสารประกอบการยื่นคำขอรับรอง 1. ใบสมัครการขอรับรองมาตรฐาน 2. สำเนาบัตรประชาชนของผู้ยื่นคำขอ 3. แผนที่ตั้งขององค์กรที่ขอรับการรับรอง 4. สำเนาใบสำคัญแสดงการจัดตั้งองค์กร 5. เอกสารการประเมินตนเองตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดมาตรฐานองค์กร 6. เอกสารอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการประเมินครับ ซึ่งองค์กรด้านคนพิการที่ขอรับรองมาตรฐาน จะต้องมีการดำเนินงานขององค์กรระยะเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีนะครับ ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ครับ 1. การยื่นขอรับรองมาตรฐาน ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยื่นขอรับรองที่พก.ส่วนภูมิภาคยื่นเอกสารที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด 2. พก.ตรวจสอบคุณสมบัติขององค์กรที่ยื่นขอรับรองมาตรฐาน 3. คณะผู้ตรวจประเมินทำการประเมินองค์กรที่ขอรับการประเมินทั้ง 3 ด้าน 4. คณะผู้ตรวจประเมินจัดส่งรายงานผลการตรวจประเมินองค์กรด้านคนพิการที่ขอรับการประเมินให้พก.เพื่อนำเสนอคณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐาน 5. คณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐาน พิจารณารายงานผลการประเมิน และข้อคิดเห็นจากคณะผู้ตรวจประเมิน และมีมติให้ความเห็นชอบการรับรองมาตรฐาน และ 6 แจ้งผลการรับรองมาตรฐานองค์กร โดยกรณีที่ผ่านการรับรอง พก.เป็นผู้แจ้งผลการรับรองมาตรฐานให้ทราบเป็นลายลักษณ์อักษร และให้อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ออกใบรับรองและเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน ซึ่งมีอายุ 3 ปี พร้อมเผยแพร่ต่อสาธารณชนต่อไป และกรณีที่ไม่ผ่านการรับรองมาตรฐาน พก.จะแจ้งเหตุผลให้ผู้ขอรับการประเมินมาตรฐานทราบครับ
สำหรับหัวข้อการเพิกถอนการรับรอง หากปรากฏมีองค์กรด้านคนพิการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานแล้ว ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานในข้อใดข้อหนึ่ง หรือหลายข้อ ซึ่งส่งผลเสียหายต่อคนพิการ หรือจะส่งผลต่อคุณภาพการให้บริการลดลง และอธิบดีหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายได้ให้คำแนะนำและตักเตือนเป็นหนังสือ เพื่อให้ปรับปรุงแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้ว หากองค์กรด้านคนพิการแห่งนั้นยังไม่แก้ไข ให้อธิบดีเสนอคณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐาน พิจารณาเพิกถอนการรับรองมาตรฐานขององค์กรด้านคนพิการนั้นได้ค่ะ และหัวข้อสุดท้าย สิทธิประโยชน์ที่ได้รับหากผ่านการรับรองมาตรฐาน 1. ใบรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการ 2. โล่รับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการสำหรับองค์กรที่ผ่านเกณฑ์ระดับดีมาก 3. การเผยแพร่ใบรับรองและโล่มาตรฐานองค์กรด้านคนพิการต่อสาธารณชน 4. พก.ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผ่านสื่อประเภทต่างๆ 5. สามารถจัดตั้งเป็นศูนย์บริการคนพิการทั่วไปได้ และ 6. สิทธิประโยชน์อื่นๆ ตามที่คณะกรรมการกำหนดค่ะ
สำหรับองค์กรที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดและคู่มือการรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการโดยสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยครับ
มาร่วมเป็นเครือข่ายที่มีมาตรฐานเพื่อการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขกันนะคะ
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการผ่านช่องทางดังต่อไปนี้